สวัสดีค่ะ คลิปนี้ซนสาวขี้เกียจแห่งนาโกย่าจะพาทุกคนมาเที่ยวเทศกาลหน้าร้อนชมดอกไม้ไฟ เราก็ต้องรีบมาจับจองที่นั่งกันก่อนนะ งานอาจจะเริ่มประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งแต่ตอนเนี้ยห้าโมงนะคะ ทุกคนมาเตรียมพร้อมมากเลย สงสัยเตรียมมาตั้งแต่สี่โมงแล้วมั้งเนี่ย ซนก็เพิ่งสังเกตนะ เขาไม่ได้เตรียมแบบธรรมดานะ เขาจะมีเหมือนขันน็อตเอาไว้อะ อารมณ์เหมือนคล้ายๆกางเต็นท์เลยค่ะ เพื่อไม่ให้มันปลิวเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาหาของกินกันดีกว่า ครั้งนี้นะคะซนก็มาดูพลุกับหัวหน้าค่ะ เพราะว่าคนอื่นไม่ว่างเลย แกฝากซื้อไก่คาราโอเกะ ทุย <laughs> คาราเกะนะคะ แล้วก็เฟรนช์ฟรายที่เป็นแบบยาว ส่วนของซนเนี่ยก็จะเป็นมันอบโอโคโนมิยากิ หนวดปลาหมึกย่าง แล้วก็สาลี่นะ เอาจริงๆนั่งกินไปสักพักหนึ่งเนี่ยซนก็ออกไปซื้อน้ำแข็งใสมาเหมือนกันนะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายไว้นะคะ เพราะว่าเรากินไปแล้วก็ชมวิวพลุไปนะ สวยงามมากๆค่ะ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่ซนมาดูพลุที่สวนสาธารณะโออิเคะ อยู่ใกล้กับสถานีเมเทสึโอตาคาวะนะคะ พื้นที่ค่อนข้างกว้างมากๆนะ ไม่ว่าเราจะยืนดูจากตรงไหนเราก็จะเห็นหมดเลยนะ ไม่ว่าเราจะยืนอยู่แถวๆสถานี เราก็ยังเห็นพลุนี้นะ ถึงแม้ว่าสวนเนี้ยจะใช้เวลาเดินทางจากสถานีประมาณ ยี่สิบ นาทีก็ตาม ส่วนยังคาใจอยู่แล้ว เพราะว่าจุดที่ซนเลือกนั่งอ่ะ มีต้นไม้อยู่ตรงกลาง <laughs> บังเต็มๆเลยนะ แต่ว่าในส่วนของตรงทางเข้าเข้ามาอีกนิดนึงของสวนน่ะ จุดนั้นน่ะสวยค่ะ ไม่มีอะไรบังเลย ก็แอบเสียดายนะ แต่ว่าเราก็ไม่รู้ใช่ไหม เพราะเรามาครั้งแรก เก็บเอาไว้ปีหน้านะคะ เผื่อว่า เออ เราจะได้รู้จุดว่าอยู่ตรงไหนแล้วสวย งานนี้นะคะ ก็ดูให้ฉ่ำตาไปเลยค่ะ เจ็ดสิบ นาที สี่พัน ลูก ดูแบบฉ่ำๆ แต่ที่เห็นอยู่เนี่ย ส่วนจะเร่งความเร็วให้นะคะ เพราะว่าเราจะได้ดูแบบชัดๆเนาะ เนี่ย มีรูปหัวใจด้วย นี่ก็เป็นครั้งแรกของปีนี้เลยนะ ที่ซนได้มานั่งดูพลุนะคะ ปีที่แล้วซนก็ไม่ได้ดูเนาะ ส่วนใหญ่อะพลุจะจัดอยู่ที่แบบไกลมากๆ เอ๊ะ หรือปีที่แล้วเคยดู ปีที่แล้วซนน่าจะดูอยู่ที่นาโกย่าโกนะคะ ที่อยู่ใกล้ๆกับพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำที่จัดอยู่ทุกปี เพราะว่าตรงนั้นน่ะจะเดินทางง่ายเดินทางสะดวกนะ เพราะว่าโซนอะไม่มีรถใช่ไหม เวลาเราไปเราก็ต้องนั่งรถไฟไป แต่ว่าเอาจริงๆแล้วอะเขาก็นิยมที่จะนั่งรถไฟไปนะคะ เพราะว่าพอเรานั่งรถส่วนตัวไปแล้วเนี่ย บางทีรถติดมากมันก็จะน่าอึดอัดอยู่นะ แล้วส่วนใหญ่เขาก็จะจัดอยู่แถวๆแบบริมทะเลใช่ไหมคะ แบบว่าริมน้ำเพื่อความปลอดภัยเนาะ เผื่อแบบมันจะไปตกอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย รอบนี้โชคดีที่ว่าเขาแบบมาจัดอยู่ใกล้ๆ ก็ถือว่าใกล้ในนาโกย่าอยู่นะคะ เพราะว่าจากนาโกย่าใช้เวลานั่งแบบว่ารถไฟด่วนนะคะ ประมาณ สี่สิบ นาที ส่วนงานอื่นๆเนี่ยก็คืออยู่แบบไกลมากนั่งเป็นชั่วโมงไปเลยนะ และเพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงเวลาขากลับเนี่ยจะได้ไม่ต้องไปเบียดกับคนอื่นเยอะ หัวหน้าก็เลยบอกว่านั้นเราดูกันถึงแค่สองทุ่ม เพราะว่างานมันเปิดตั้งแต่หนึ่งทุ่มยี่สิบใช่ไหมคะ งานจะจบที่สองทุ่มครึ่ง เขาบอกว่านั้นสองทุ่มอ่ะเราก็ออกจากที่เรานั่งดู เพราะว่ามันใช้เวลาเดินไปสถานีก็ประมาณยี่สิบกว่านาทีอ่ะ เราก็เดินไปเรื่อยๆ เดินไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายเนี่ยเห็นไหมที่โซนมาถ่ายตรงนี้ล่าสุดอะค่ะ ก็คืออยู่ใกล้กับสถานีแล้วก็ยังเห็นอยู่นะ แต่ก็ยังติด ติดเสาไฟฟ้า <laughs> <laughs> คืออยู่ใกล้ๆก็ติดต้นไม้ดูไกลๆก็ติดบ้านเรือน ติดทุกส่วน เอาจริงๆ ถ้าเกิดว่าไม่ต้องคิดว่าแบบขากลับเราต้องไปเบียดกับชาวบ้านแล้วแบบอยากจะนอนอยู่ตรงนั้นเลยอ่ะ มันก็เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้น แต่อันนี้คือเหมือนกับว่าพอเราดูเสร็จว้าวว้าวเสร็จแล้วเราก็ต้องไปเบียดกับคนอื่นกลับ <laughs> แต่มันก็ถือว่าเป็นความทรงจำที่ดีนะ ปีนี้โซนคิดว่านี่คงจะเป็นครั้งเดียวแล้วก็ไม่มีอีกแล้วอ่ะ น่าถ้าถ้าจะดูอีกทีคงต้องไปดูปีหน้าแล้วล่ะค่ะ เพราะว่ามันจัดไกลกันมากเลย ใครที่อยากจะไปดูดอกไม้ไฟเนี่ยก็ยังดูกันได้อยู่นะ ในแต่ละจังหวัดอะค่ะ มันก็ยังมีจัดถึงประมาณเดือนกันยาเลย ก็ลองหาดูเนาะว่าตรงไหนมีที่ไหนบ้างนะคะ ถ้าชอบดอกไม้ไฟสวยๆแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า มาแต่เนะบาย